เมื่อใดที่ความมุ่งมั่นของคุณเริ่มเดินทาง เราจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ อีกก้าวแห่งการเติบโตที่พร้อมด้วยความสามารถและประสบการณ์ ก้าวที่สร้างสรรค์ด้วยหัวใจ เพื่อเศรษฐกิจไทยทะยานไกลไม่หยุดยั้ง เพื่อสังคมไทยสว่างไสวด้วยศีลธรรมและจริยธรรม เพื่ออนาคตไทยก้าวสู่วันที่สดใสพร้อมกับเรา ทุกจุดหมายสำเร็จได้ด้วยก้าวแรกก้าวสู่ความภูมิใจในเวทีระดับโลก ทีพีไอ โพลีน เราสร้างอนาคตด้วยภูมิปัญญาที่น่าเชื่อถือพร้อมคุณธรรมและจิตสำนึกต่อสังคม